ทุกคนครับใครๆก็สามารถติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ได้ง่ายๆด้วยตัวเองเพียงแค่ดูคลิปที่พี่หมีสอนครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูผลงานการติดตั้งปั๊มด้วยตัวเองอีกแล้วนะครับเป็นปั๊มนะครับจากสวนของพี่สายันนะครับปั๊มที่ติดตั้งนะครับก็จะเป็นปั้มหอยโข่งขนาด2นิ้ว1แรงม้าใช้แผงโซลาร์เซลล์3แผงนะครับโดยนะครับเป็นผลงานการติดตั้งที่อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมานะครับพี่สายันนำไปใช้รดน้ำนะครับในสวนแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นมะพร้าวกล้วยแล้วก็อ้อยต่างๆครับเดี๋ยวไปดูผลงานของพี่สายันกันเลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ชุดโซล่าสูบน้ำนะครับ ขนาด 3 แผงนะครับ 3 แผง 400 วัตต์นะครับ แผงละ 400 วัตต์ เป็นแบบชนิดโมโนนะครับ นี่ ก็ปั๊มแล้วก็ ชุด control นะครับ ตอนนี้ผมสั่งมาทางเน็ตนะครับ สั่งกับเพจ พี่หมีนะฮะโซล่าเซลล์ ก็ลองไป search ดูได้นะครับ ทางไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube นะครับ ชุดนี้เนี่ยเป็นของ Handuro นะครับ ชุด Handuro ตัว control นะครับ ชุดไฟเบเกอร์ ตัวป้องกันฟ้าผ่า ตัวนี้ก็ทางร้านนะครับก็ติดมาให้แล้วนะชุดล่างเนี่ย ที่เราต้องมาติดเองนะคือชุดนี้นะครับ ชุดนี้ ชุด control มาติดแล้วก็วายสายง่ายๆนะครับเขาก็จำมาให้หมดแล้วล่ะ เพียงแต่เรามาขัน ต่อกับชุดนี้เท่านั้นเองง่ายๆเลยนะต่อง่ายๆสั่งมาเป็นชุดนะครับ เนี่ยดูมาปริมาณน้ำนะ น้ำเยอะแรง นี่ขนาดแดด แบบมีเมฆบังนะครับเนี่ยแดดมันจะบดๆหน่อยนี่ดูน้ำปริมาณน้ำที่ไหลนะ เต็มท่อเลยนะครับเนี่ยฮะเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ขนาดนี้ไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ไหลเต็มท่อ ใช้ได้กับสวนนะฮะในที่ประมาณ2 ไร่รดน้ำต้นมะพร้าว ต้นกล้วยต้นอ้อย ต้นมะม่วงน้อยหนาพวกนี้นะครับ เนื้อที่2 ไร่ดูดกับ สระน้ำเนี่ยนะฮะ ติดตั้งง่ายๆครับติดตั้ง น้ำแรงดี ถูกใจผมนะครับ ชอบเลยนะฮะ ใช้ได้เลยแฮนดูโร่เนี่ย
เป็นไงบ้างครับทุกคนครับการติดตั้งปั้มโซล่าเซลล์ด้วยตัวเองไม่ยากเลยใช่ไหมครับปั๊มรุ่นนี้นะครับมีสเปคปั๊มนะครับดังต่อไปนี้นะครับจากสเปคนะครับปั๊มรุ่นนี้จะเป็นปั้มหอยโข่งขนาด2นิ้ว1แรงม้า3แผงนะครับ head ปั๊มนะครับจะอยู่ที่16เมตรนะครับคิวน้ำอยู่ที่ 21 คิวหรือว่า 21,000 ลิตรต่อชั่วโมงให้ปริมาณน้ำเยอะมากนะครับแล้วก็นี่ก็คือสเปคฉบับเต็มของปั๊มรุ่นนี้นะครับทุกคนสามารถเซฟหน้าจอเอาไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาครับจะเป็นแพ็กเกจราคาของปั๊มรุ่นนี้ครับนี่ก็คือราคาของปั๊มรุ่นนี้นะครับยังไม่รวมนะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าปั๊มรุ่นนี้ถ้ารวมแผงแล้วครบชุดราคาเท่าไหร่พิมพ์คำถามใต้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวทีมงานของพี่หมีจะมาช่วยกันตอบคำถามทุกคำถามเลยครับสำหรับในวันนี้นะทุกคนพี่หมีก็ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ